ขอ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เอ่ออยู่กับผมในเกม Hungry Shark World นะครับ เออเดี๋ยวทำไมไม่ โอเค กลับมามีเสียงแล้ว โอเคผมก็ได้ฉลามตัวใหม่นะครับ เป็นปลาฉลามเสือทรายนะครับ เป็นฉลามไซส์ M ก็ใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าตัวนี้เนาะ ก็เป็นฉลามที่มีสีส้มเหมือนตัวอื่นนิดนึงนะครับ อืมตอนนี้ผมก็กำลังจะเก็บเงินซื้อไอ้ตัวนี้ปลาฉลามหางบาดก็อาจจะได้ใน part หน้า โอเค ผมก็จะเริ่มไป ลุยเรือโอเค The more gold you get, the more frequent they will become during that go. ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร ผมก็อ่านไปเล่นๆงั้นๆแหละนะครับ อ้าว อะไรอ่ะ นี่เดี๋ยว ผมก็สามารถกินเต่าตัวใหญ่ได้นะครับ ตัวเล็กก็กินได้ แล้วผมก็จะไปล้างแค้นปลาฉลามหัวค้อนที่มันลงเรือแล้วก็มันทำผมตายในภาคที่แล้วหรือฉลามขาวไม่ใช่ฉลามขาว ภาคที่แล้วผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามีฉลามหัวค้อนหรือเปล่าแต่ผมก็จะไป ลองฆ่ามัน ในเรือ เหตุฆาตกรรมในเรือ ไหนฉลาม กินเต่า มีป้ายชี้ทะซากเรือซากเรือไปทางโน้นนะครับ นั่งกิน quest ของวันนี้ก็คือ เอ่อเก็บเงินให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็กินนักดำน้ำที่มีที่ถือปืนมา สิบห้า คน แล้วก็เอ่อ เอ่อ มีชีวิตอยู่ได้ เจ็ด นาที โอ้โหคุณจะทำได้ ฉลามอะไรเกิดมาเจ็ดนาทีตาย ไม่มี ฉลามสีขาว อ่า เกมนี้นะครับ ปลาฉลามตัวใหญ่ก็จะกลืนกินปลาเล็กอย่างเมามันแล้วก็บ้าคลั่งเอ้ย ปลาเพชร ปลาเพชรในตำนานไปไหนแล้ว เจอแต่ฉลาม ปลาเพชรไปไหนแล้ว อืม นั่นไม่ใช่นักดำน้ำถือปืนนี่นะ ผมจำได้ว่านักดำน้ำถือปืนมันก็จะมีอยู่ ที่เอ่อ ซากเรือ หลังสีขาว ว้า ตัวเล็กกว่าฉันหลายสิบเท่าแกก็บังอาจ ปลาเล็กกินปลาใหญ่อุ้ยขาขึ้นอุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาเพชรปลาเพชรปลาเพชรอุ้ยอะไรอ่ะ ปลาวาฬหลังคอม เอามากินปลาวาฬหลังคอมได้อืม ขาเคนทองคำ อร่อยเหาะอร่อยเหาะอุ้ยกินระเบิดด้วยเอาเอาเอาเข้าไป ระเบิด เหมือนกัน เฮ้ยเราจะต้องเก็บเงินซื้อฉลามหัวบาตรได้แน่ๆ บางทีถ้าผมทำคลิปจบแล้ว อาจจะได้ฉลามหัวบาตรโอ้ยมันโอ้ฉลามมาโก้อ๋อ อ๋อ มันเป็นคนที่มันอะไรเนี่ย โอ้ย จะโดนเจ็ตสกีเหยียบ โอ้ ผมเคยเห็นเจ็ตสกี ตอนนี้เรามาถึงเกาะภูเก็ตกันแล้ว มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย โอ้แถวนั้นโรงแรมชื่อดังนะโอ้ย นอนสบายใจขึ้น ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะภูเก็ต แล้วก็จะไปหาอาหารโอ้โหเกาะภูเก็ตมีระเบิดด้วย โอ้ โอ้ โอ้โดนปักเป้าโอ้ ไม่ตาย แค่เสียงเอฟเฟกต์ประกอบฉากเท่านั้นโอ้โอ้ ไอ้นั่นมันปลาซาดิส อืมนี่มันที่ไหนไม่เคยมาเลยนะ ฮะ เอ้ย นีโม่ นีโม่ไม่อยู่ลึกขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ มีตัวนี้เกลียดมากเลยปลากระพง มันชอบมาทิ่มต่ำ อะไรอะ อ๋อไม่เหลือ ถึงเวลากำจัดฉลามหัวค้อน รู้สึกว่าผมจะทำเค้กไม่สำเร็จแล้วมึงสี่นาที แล้ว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 เวลาที่ถ่ายอยู่นั้นมันหกนาทีแล้วนะ เข้าไปเลย หัวค้อนนั่นไง โอ้โหข้างล่างมีฉลามขาวด้วย ผมรอให้โกลัชเราจะได้วิ่งผ่านฉลามขาวไปตรงนู้น ไอเมกะพรุนตัวเนี้ย ไอตัวที่เมกาโลดอนกินได้เอา หลายคนสงสัยว่าเมกาโลดอนคืออะไรผมค่อยอธิบายหลังจากที่ผมได้มาแล้วกัน อธิบายตอนนี้ไปแล้ว โอ้สุดยอดเยี่ยมเลยว่ายผ่านฉลามขาวแล้วจะตกปลา เร็วออกไป โอ้สุดยอด เอาเพชร ระเบิดยักษ์ อ้าว โอ้โหสุดยอดเลย โดนระเบิดแล้วแตกเป็นชิ้นๆ ก็ไม่มีอะไรสำเร็จนะครับ อีกสามอีกสามพันเองก็จะได้แล้ว ชาร์กฉลามหัวบาตรนะครับ เป็นฉลามที่ผมโปรดปรานและชอบมาก เออผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เออแล้วก็ สวัสดีครับ